สวัสดียามเช้าบรรยากาศสดใสนะคะ วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีห้ากว่าๆนะคะ เพื่อมาทำภารกิจยามเช้าค่ะ พาเพื่อนๆมา ดูยามเช้าที่บ้านกันนะคะ เมื่อคืนอ่ะฝนตกนะคะ ฝนตกหนักนะคะ ตอนเช้าก็คือค่อนข้างที่จะสดใสนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะต้องทำกับข้าวนะคะ แต่ตอนนี้เนื่องจากหมูอ่ะมันแข็งเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยทำกับข้าว เราก็มาเก็บผักกันก่อนนะคะ เก็บผักกันก่อน วันนี้ผักที่ต้องเก็บตอนเช้าก็จะเป็นผักตำลึงนะคะ ผักตำลึงเนี่ยตอนเช้าจะใสๆขาวๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ยอดจะขาวๆมากเลยค่ะ เราก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้ากันค่ะ ตอนนี้ก็เก็บกัน ได้มาประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
ยามเช้าแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เราได้เก็บผักนะคะ เก็บผักมาได้เงินนะคะ ได้ออกกำลังกายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ เวลาเราเก็บผักนะคะ เราก็จะเก็บเรื่อยๆค่ะ เราไม่ได้เร่งรีบนะคะ มันจะทำให้เป็นการที่เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบ slow life ด้วยนะคะ สร้างสมาธิสร้างความสุขให้กับจิตใจเรานะคะ
เก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้เองค่ะ สิบ มัดนะคะ มัดละสิบบาทก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ วันนี้นะคะมีผักหลากหลายชนิดที่เราจะต้องเก็บนะคะ มีตำลึง มีผักหวานนะคะ มีเสาวรสนะคะ มีอ้อดิบนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆก็ค่อยตามไปดูกันนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ รายได้จากการตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อเก็บผักสดๆขายนะคะ อาจจะไม่มากมายนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันสดชื่นค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน